หลายคนนะคะก็มีเป้าหมายที่แตกต่างกัน หลายคนนะคะก็มีจุดมุ่งหมายที่ไม่เหมือนกัน หลายคนนะคะ อยากจะทำนู่นทำนี่อยากจะทำหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะอะไรคะ เพราะเขาได้แต่คิดแต่เขาไม่ได้ลงมือทำค่ะ อย่างน้อยแค่คุณได้ลงมือทำแล้วมันไม่ได้ประสบความสำเร็จ อย่างน้อยคุณก็ยังได้ทำค่ะ เพราะยาดาก็เป็นคนหนึ่งคนนั้นมาก่อนค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนเราไม่คิดที่จะทำไง พอเราทำแล้วถามว่าประสบความสำเร็จไหม ใช่ มันอาจจะยังไม่ได้ประสบความสำเร็จ หรืออาจจะยังไม่ถึงเป้าหมายที่ตัวยาดาเองก็ตั้งเอาไว้ และเป้าหมายที่เราทำมันก็ยังไม่ได้ชัดเจนแน่วแน่สักเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้เรายังไม่ถึงเป้าหมาย แต่ถามว่าเราจะประสบความสำเร็จมาได้ไหม ประสบความสำเร็จได้ค่ะ ถ้าเราเรียนรู้และพัฒนาอยู่ตลอดเวลาค่ะ เขาถึงบอกว่า นักวิทยาศาสตร์หลายๆคนนะคะอัญญาดาอาจจะจำชื่อไม่ได้ แต่หลายๆคนคงรู้จักนะคะ หลายๆคนเลยเนาะหรือคนที่ประสบความสำเร็จหลาย ๆ คนนะคะ เขาประสบความสำเร็จได้ด้วยนะคะ ด้วยใจศรัทธาค่ะ เขาศรัทธาในสิ่งที่เขาทำค่ะ เขารักในสิ่งที่เขาทำเขาถึงจะประสบความสำเร็จค่ะ แต่บางคนค่ะ รักและศรัทธาแต่ไม่ลงมือทำมันก็เลยไม่ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าใครอยากประสบความสำเร็จค่ะ ให้คุณเดินหน้าต่อไปค่ะ ให้คุณเรียนรู้และพัฒนา คุณเรียนรู้ได้ทั้งเข้าทั้งนู่นทั้งนี่ทั้งนั่นค่ะ มันมีสื่อโซเชียลเยอะแยะมากมายค่ะทำให้เราได้เรียนรู้หนังทรงหนังสือค่ะ มีทั้งหนังสือเสียงแล้วก็หนังสืออ่านค่ะ ใครชอบแบบไหนก็ไปทำแบบนั้นค่ะยาดาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ